สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาลองใช้คำสั่งหนึ่งนะครับใน Illustrator ที่ทำให้งานออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ได้ ก็เป็นการผสมกันระหว่างตัวอักษรกับ shape รูปหัวใจนะครับ ซึ่งคุณสามารถเอาวิธีการนี้ไปใช้กับ shape อื่นๆก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมอะไรก็ตามนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยครับผม อันดับแรกเลยนะครับ ไปที่เมนู Symbol นะครับ เมนู Symbol นะ เมนู Symbol จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเป็นสัญลักษณ์ดอกจิกเนี่ยนะ ถ้าหาไม่เจอนะครับ ไปที่เมนู Windows นะครับ แล้วก็ Symbol อ่า นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ คลิกที่ สาม ขีดนะครับ เลือก Open Symbol Library แล้วก็ไปล่างสุดเลยครับ Web Icon นะครับอ่า Web Icon นะครับ มันจะมีไอคอนที่มันเป็นหัวใจอยู่นะครับ ตัวนี้ครับ อ่าคลิกค้างแล้วลากลงมาที่ Artboard ปึ๊บนะก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้นมานะกด Alternate Shift ค้างเอาไว้นะครับ เอาเมาส์มาคลิกที่ bounding box มุมบนขวามือนะครับ แล้วก็ลากขึ้นมานะครับให้มันใหญ่ขึ้นมานะอ่าหรือคลิกขวาก็ได้ครับ ใครไม่ถนัดกดเมาส์ปุ่ม Alternate ปุ่ม Shift อะไรพวกนี้นะครับ คลิกขวาก็ได้อ่ะ Transform นะครับ Scale อ่าผมใส่ไปสัก เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือกที่ Uniform ด้วยนะ กดโอเค อืม นะไปคลิกที่ปุ่มด้านบนครับ Break Link นะ หรือว่าคลิกขวาก็ได้ครับ Break Link to Symbol ปึ๊บ เสร็จแล้วไปใช้ลูกศรขาว นะครับ คลิกพื้นที่ว่างก่อนหนึ่งที กด Alternate ค้างมาคลิกที่ขอบด้านใน คลิกให้โดนขอบนะ เนี่ยครับ มันจะเลือกขอบด้านในหัวใจเอาไว้ แล้วกดปุ่ม delete นะครับ คุณก็จะได้หัวใจที่เป็น อ่าเป็น fill เต็มๆมาแบบนี้ นะครับ ทีนี้คุณก็เอาลูกศรขาวนะครับ มาคลิกที่ ที่ร่องมันเนี่ยนะครับ ที่ร่องมัน พอคลิกแล้วจะมี Live Corner ขึ้นมา เป็นจุดกลมๆแบบนี้ครับ สำหรับปรับให้มันโค้งนะ ก็คลิกค้างแล้วลาก ขึ้นไปนิดนึง นะครับ อยากให้โค้งมากก็ลากไปเยอะๆนะครับ แล้วแต่ชอบนะ ผมเอาประมาณนี้ ด้านล่างด้วยครับ คลิกไปแล้วก็ลากขึ้นไป อืม อ่ะ ทีนี้คุณก็พิมพ์ตัวอักษรลงไปนะครับ ไปเลือกที่ Type Tool ไปปรับขนาดตัวอักษรก่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันเล็กไปนะครับ อันนี้ สิบสอง point นะครับผมปรับเป็น ผมใส่เป็น สองร้อย นะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งทีบน Artboard อ่ะ อันนี้ผมพิมพ์คำว่า ผมใช้ตัวใหญ่นะครับผม love อ่า love นะครับ เอาเป็นคำง่ายๆเนาะจะได้พอเห็นคอนเซปต์นะครับ แล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนรูปแบบฟอนต์ก็ไปใช้ตรงนี้นะครับ ด้านบนมันมี option ให้เลือกอยู่แล้ว นะครับ หรือคนหรือคุณกด Ctrl T ก็ได้ มันจะมี Character Panel เด้งขึ้นมานะครับปรับจากตรงนี้ก็ได้ นะครับ นะครับ แล้วคุณก็พิมพ์อีกคำหนึ่งนะครับผม Copy Alternate ค้าง คลิกค้าง ลากออกมานะครับ ดับเบิลคลิก มันจะมีตัวกระพริบนะครับ กด Ctrl A ไปนะครับ เลือกทั้งหมดแล้วก็ พิมพ์ซ้ำลงไปนะครับ มันจะเป็นฟอนต์เดิมนะ ไม่เปลี่ยน นะครับ H E A R T อ่า นะครับ Love กับ Heart นะ พิมพ์เสร็จแล้วคุณก็กดลูกศรดำนะ อืม นะครับ แล้วก็ผมเลือกทั้งคู่เลยไปเปลี่ยนสีให้มันหน่อย อ่า อ่ากลับมาที่ตัวนี้นะครับ หัวใจนะ นะครับ แบ่งให้เป็นสองส่วนนะครับ จะ design แบบไหนก็ได้ การแบ่งสองส่วนเนี่ยมันมีหลายเครื่องมือนะครับ ใช้ยางลบปาดเอาก็ได้ หรือใช้เส้น path นับลากทับไปแล้วค่อยไปใช้ Pathfinder ช่วยเจาะ ก็ได้ ผมใช้วิธีง่ายๆเลยนะครับผม กด Shift E นะครับ Shift E ก็เป็น shortcut ของยางลบตัวนี้นะ Eraser ตัวนี้แหละนะครับ นะ มันจะมีกลมๆแบบนี้นะครับ ปรับหัวยางลบได้นะครับ นะลอลิงใหญ่ขึ้นบอใบไม้เล็กลงนะครับ นะเวลาลบเนี่ยเราเริ่มจากนอก shape นะครับแล้วลากไปให้มันทะลุ shape เลยนะ อ่าแบบนี้ครับ คลิกค้าง แล้วก็ลากเลย รอยลบมันจะไปตามเมาส์ที่คุณเลื่อนนั่นแหละ อืม นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ มืออาจจะต้องนิ่งนิดนึง นะถ้ามือสั่นไปเนี่ยรอยลบมันอาจจะไม่เนียน นะครับ คุณก็เลือกอันนี้ไว้นะครับ มันยังอยู่ในสถานะกรุ๊ปกันอยู่นะ ถึงมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนแล้วก็ตามนะครับ นะให้คุณคลิกขวา ungroup มันก่อน อืมแล้วก็ไปคลิกพื้นที่ว่างอ่าลองเช็คดูอ่า ungroup แล้ว นะครับ คุณก็เลือกคำว่า love นะครับ แล้วก็มาเลือกไอ้หัวใจส่วนด้านบนเนี่ยกด shift ค้างเอาไว้นะ แล้วก็คลิก นะครับไปที่เมนู Object นะครับ envelope distort แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ make the top object นะครับปึ๊บอ่ามันขึ้นแบบนี้มาคืออะไร นะครับ ไอตัว shape หัวใจมันควรจะอยู่ด้านบน อ่า อันนี้มันอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะ นี่เห็นไหม มันอยู่ด้านล่างของคำว่า love เวลาเอามาซ้อนกันเนี่ยจะเห็นนะครับนะทีนี้ คุณอาจจะสร้าง ตัวอักษรขึ้นมาก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ตัว shape หัวใจเนี่ย สร้างที่หลังก็ได้ เพราะว่า shape ที่สร้างหลังสุดนะครับ มันจะอยู่ในสถานะด้านบนเสมอ ถ้าเราดูใน layer ส่วนอันนี้คุณทำตามผมไปเลยนะครับ เลือก คลุมทั้งสองชิ้นนี้ก่อน นะครับ นะคลิกขวา Arrange นะครับ bring to front อืมมันจะขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วแหละ ลองเอาซ้อนกันดูเห็นไหมอ่านะครับ คุณก็เลือกใหม่นะครับ ไปที่เมนู Object envelope distort นะครับ make the top object อืมนะเพราะฉะนั้นต่อไปก็ง่ายเลยนะครับ คลิกหัวใจนะครับ แล้วก็มาคลิกชิ้นด้านล่างอืม Object อ่า envelope distort นะครับ make with top object อืมนะครับ ตัวอักษรเนี่ยมันเมื่อกี้ผมยังไม่ได้แปลงนะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณเอาไปวางอยู่ใน shape แล้วเนี่ย คุณจะแก้ไขคำก็ได้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกส่วนที่คุณต้องการนะครับ สมมุติเป็นอันนี้อ่าเห็นไหมครับ พอดับเบิลคลิกไปปุ๊บ มันจะเข้าไปอยู่ในชั้นของตัวอักษรเนี่ย เราจะเห็นแกนตัวอักษรอยู่เห็นไหม ก็ดับเบิลคลิกไปอีก มันก็จะเป็นตัวกระพริบแล้วอ่าคุณก็จัดการแก้ได้เลยนะครับ กด backspace เลื่อนอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับนี่เห็นไหมผมเปลี่ยนเป็นคำนี้นะครับ พอคุณพิมพ์เสร็จแล้วคุณก็ไปคลิกลูกศรดำแล้วก็ดับเบิลคลิกพื้นที่ว่างนะครับ มันจะออกมาสู่ในโหมดปกตินะครับนี่ไหนผมย้อนกลับนะ ไปเป็นคำว่าหัวใจเหมือนเดิมอืมทีนี้ถ้าคุณต้องการจะส่งขายภาพเวกเตอร์นะครับผมนะตัวนี้เราก็ต้องแปลงด้วย เพราะว่าอย่าลืมนะครับ มันยังมีคุณสมบัติของฟอนต์อยู่ คุณยังแก้ไขได้อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าส่งไปแบบนี้มันจะไม่ผ่านนะครับก็เลือกทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผม Copy ไว้ก่อน ควรจะ Copy ไว้เป็นตัวต้นฉบับ เอาไว้ต่างหากด้วยนะครับ เผื่อเวลาเอาไปทำกับงานอื่นจะได้ไม่ต้องไปเริ่มทำใหม่เนาะ สมมุติถ้าคุณจะเอาอันนี้ส่ง ก็ไปที่เมนู Object นะครับ Expand Appearance นะครับ อืม กด Ctrl Y ดู อ่า มันเป็นโครงของ shape ตัวอักษรธรรมดาแล้วนะครับ อันนี้แปลงแล้ว อันนี้ อันนี้ยัง มันยังไม่ได้แปลง อ่ะ นะครับ ถ้าแปลงแล้วต้องเป็นโครงตัวอักษรแบบนี้นะครับ ก็คือเป็น shape ธรรมดาแล้วนะครับ แล้วก็ไป Object Expand โอเค อ่ะ นะครับ อาจจะต้องเป็นแบบนี้ ยังไงก็อย่าลืมแปลงตัวอักษรนะครับ เพราะว่าถ้าไม่แปลงเนี่ยส่งไม่ผ่านแน่นอนสำหรับคนที่จะทำเพื่อไปขายภาพเวกเตอร์ออนไลน์นะครับ ผมมีคอร์สนะครับสำหรับเริ่มต้นการขายภาพเวกเตอร์เลยนะครับ สอนตั้งแต่การเตรียมตัวกฎกติกามารยาทข้อห้ามที่คุณต้องรู้ก่อนขายนะครับ หลายๆคนเนี่ยที่ อาจจะไม่มั่นใจนะครับ เวลาสมัครกลัวคลิกปุ่มผิด กลัวทำผิดขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ผมพาสมัครตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ มีขั้นตอนสมัครอย่างละเอียดนะครับ ขั้นตอนการส่งงานขาย การตั้งค่าไฟล์ รวมถึงวิเคราะห์พอร์ตงานให้ด้วยนะครับ เป็นรายบุคคลนะครับ ก็ ถ้าสนใจ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับ ที่ ไลน์ แอดขุนพลนะครับ ผมจะ ลงไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
I'm.